ละจะตัง นะโมตัสสะ ปะวุจจติ และพรหมเมหินามัตสองหัตถัง และพุทธัสสะ พระสุรินตัง อาราธนัง นังคำนับ องค์พระสัพพัน ภะคะวะโต ท้าวจตุโลกเทวาธิราช ฟังโอวาทของพระองค์ งาราน พุทธัสสะวงศ์พรหมเทวัน สัตถามันอยู่ในธรรม ขององค์พระสัมมา เอาน้ำเสียงเพียงเห็นหนูเป็นบรรทัด อ้างไตรรัตน์เป็นประธาน การบนอา คืนนี้โอกาสดีมีเวลาเมื่อว่างกว่าว่างพ้น พอจะได้แก้บนบาน นั่งอัญเชิญเทวาให้มาพร้อม พระนดน้อมตั้งจิต นั่งอธิษฐาน ประกาศถึงท้าวจตุโลกบาล ก็เชิญท่านลงมาประสาทพร นั่งประกาศเจ้าภาพ ออกชื่อศักดิ์สิทธิ์ที่ได้ติดเลย เคยมาดหมายได้แก่ตายตามที่ มีข้อก่อน สัจจังเว ท่านได้จำคำแน่นอนได้ปันปอนสัญญา มาจานั้น สัญญาว่าให้ได้ตามที่หวังและรับหนังมาถวาย ท่านก็ไม่ได้มองผ่าน หากผิดพลาดอย่าลงโทษได้โปรดปราน โปรดสงสารอย่าทวงทัก ศักดิ์สิทธิ์เออขอให้หนักเป็นเบา อย่าตื้อตูดลงทันเลยปั่นพุกเหมือนวัวควายต่อลูก อย่าไงทุกปลายเขา เลยที่บนไหวก็ให้ท่านจงรับเอาไปทิ้งเขาไว้อัน ท่านธรณี จงมารับเอาเครื่องสักการะบูชา ที่คณะน้อมนำทำทวนที่ คณะนั่งน้อมนำทำพิธีดอกมาลีหอมระรื่น ชื่นชมมาม หากตัดไปต่อโปรกอย่าได้ตกในตื้อหากตัดไปต่อเรือ ทวดนำเมออย่าได้ตาม เชิญชมนั่งกวางเอาเสียง เชิญชมนั่งกวางเอาเสียง นั่งหนังเรียงข้อความและชมเมามรามเกวียน ที่นั่งได้เรียนกรรมอาจารย์ พอดีจำรู้ที่พอดีพบหน้าบทของแม่ วันนี้จำบุญบริสุทธิ์ลูกนะบุตรของแม่ ปักอยู่เกตาเลย กลางไพรสาน คนโน้นเจ้าหลบรูปจบของอาจารย์ชลมานรักห่วง เหมือนดังดวงนายนา ตอนจะเจ้าเว้นเจ้าลูกนาก็มากราบ แม่อยากจะทราบตามใจ ลูกนาว่าเรื่องอะไรนะ เรื่องอะไรเล่าต้องเจ้าที่ข้ามาแจ้งคิดจาบอกเล่า แม่นี่กล่าวจะฟัง สวัสดีครับเสด็จแม่สีดาที่เคารพ อายุมั่นขวัญยืนนะลูกเจ้าบุตร สวัสดีครับเสด็จแม่สีดาที่เคารพ อายุมั่นขวัญยืนลูกทั้งสองคนนั่นแหละ วันนี้เธอมีกิจธุระอะไรกับแม่หรือลูก มาหาแม่ตั้งแต่เช้าเลยเช้า คืออย่างนี้ครับเสด็จแม่ครับ เราทั้งสองคนเนี่ยอยากจะกราบเท้าลาเสด็จแม่ไปเที่ยวป่าสักวันหนึ่ง ตอนบ่ายๆแล้วจะกลับหวังว่าเสด็จแม่คงจะอนุญาตนะแม่นะ ใครบอกอะลูก ว่าแม่จะอนุญาตไม่มีทางหรอก แต่อย่าลืมนะว่าในป่าหิมพานต์นั่นแหละมีขวากไม้และก็หนามหนา แต่เรานี่นะเด็กแม่ครับ เรานี่โตเป็นหนุ่มแล้วนะ แต่ในสายตาของแม่ แม่คิดว่าลูกของแม่ยังเดี้ยมเดี้ยมแดงแดงอยู่เลยแม่ไม่ไปหรอกลูก แม่กลัวอันตราย ลบ เด็กแม่แม่เราไปนี่จะทำไงอ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ให้เด็กแม่เนี่ยหลับแล้วเราหนีเลย และการหนีในครั้งนี้เราลอบลักลูกเอาลูกศรของพระรามไปด้วย เพื่อจะป้องกันภัยที่ในป่าดงพงไพรแต่ยังเอาตกลง และก็แต่พระประโลภปลอบใจว่าเธออย่าไปข้างในนะ และเรื่อยเรื่อยและเรียงเรียงเคียงกลางโนกับนางสีดา จนละมารักใครก็ไม่ให้เธอไป บุตรกับลบกล่าวนี้ต้องนี่แน่ รอไงแม่พิมพ์ปรับ ไงแม่สีหลับไหล ลมรำเปยใจพัดมาได้ได้ที่หน้าใหญ่ลับพิมพ์ ไปในมัดชิมยาม แม่หลับแล้วเนี่ย แม่หลับแล้วคนนี้เลย จะไปกลัวอะไรอ่ะ แต่อย่างนั้นเอาเดินทางเลยเดี๋ยวนี้ แม่สีดาละเปรียบเทียบสนิท ไม่แจ้งจิตว่าเกิดภัยอย่างใดนะ สองอวตาร ตรงว่ายังคุดพระนาคาแม่สีดาพิมพ์ปรับ เธอละไป จึงโลมลักลุงซ่อนของพระรามเหมือนอย่างว่า เลยออกจากศาลา ที่เธอเคยอาศัย ร้องอวตารเตอแคบกาว รู้ราไพรและรู้ราชัยโยธยา โอราชธานี และรู้ราชัยโยธยา โอราชธานี แล้วก็ลวงนะครับต้นรักมาฟังไว้ ต้นไม้ไรล้ม ไม่รู้ละสิ แต่รู้แล้วทางนู้นน่ะไปเมืองสักเมืองหนึ่ง เราทำลายต้นไม้นี้ก่อนแล้วก็ไปชมศรีวิไลในเมืองนู้นถ้าอย่างนั้นตกลง มันไม่ง่ายน้องอาวร จะมีรมนักนะ ต้นอะไรอ่ะบุตรฮะ ก็ไม่รู้ละสิมันใหญ่โตจริงๆต้นไม้นี้ ทางนู้นมันน่าจะเป็นเมืองสักเมืองหนึ่ง แต่ก่อนที่เราจะไป ชมความศรีวิไลในเมืองนั้นเราจัดการกับต้นไม้ต้นนี้ก่อน ก็หลวงพ่อคุยนักคุยหนาบอกว่า ลูกศรพรหมานี้ มีฤทธิ์เดชาถ้าอย่างนั้นตกลง ลาที่นั่งแสดงเรื่องพระรามรามา เพื่อจะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปทั่วที่ไกล อย่าให้เป็นไรหน้าแหลมลายหลัง เป็นลายเรือแหลมลายรัก เป็นลายตังและขึ้นไม้ ก็ให้จงปีนาศการกันไป เมื่อดังใจที่มุ่งมาด ที่ปรารถนา แล้วก็เลยไปทิ้งที่ในน้ำ ก็ให้ได้เจ้ามา แม่มัดจ้า แล้วก็เลยไปทิ้งที่ในป่า ก็ให้พวกปักจ้า กับป่าไป แล้วก็ไปทุ่มทิ้งที่กลางนา แล้วให้พระพายปัดป่า อย่าแล้วไหล ไงมาลายง่ายสิ้นมันบนตินใจ ก็ไว้ใจไงจำเลย เลยสบาย ไงชีวิตของท่านมีความสุข แล้วก็คือความทุกข์ ก็ให้ไปไกลหาย ไม่ว่าปีนี้หรือปีหน้ามีแต่ความสบาย จะทำมาหรือค้าขาย และก็ให้ได้กำไร แล้วกันนึกเงินเงินมาหนูเต็มแก่ห้องกว่าทานนึกตก ก็ให้มันนองไหล และบุตรกำลบรวมแรง และบุตรกำลบรวมแรงกันนานี่ แรงซ่อนใจและเทพไทยรับเลยเลยวิมาน เมื่อจะคนวายกูเรียนครับ